เคยรู้สึกไหมว่าแม้โลกนี้จะเต็มไปด้วยผู้คนมากมาย แต่เรากลับรู้สึกโดดเดี่ยวราวกับไม่มีใครเข้าใจเราจริงๆเลยสักคน บางครั้งเราไว้วางใจใครบางคนมอบทั้งความรู้สึกดีๆ และความหวังให้กับเขาแต่สุดท้ายก็พบว่า เราคิดผิดรู้สึกเหมือนโดนหลอกหรือเสียใจที่ทุ่มเทใจให้ผิดคน วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปเรียนรู้ภูมิปัญญาจากอดีตผ่านคำสอนของขงจื๊อ นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ของจีนที่คำสอนของท่านยังคงทันสมัยใช้ได้จริงในโลกปัจจุบัน โดยเฉพาะเรื่องการดูคน ซึ่งเป็นทักษะสำคัญที่ช่วยให้คุณป้องกันตัวเองจากความผิดหวัง ลองคิดดู ถ้าคุณสามารถมองคนออกรู้ว่าใครจริงใจใครหวังดีหรือใครมีเจตนาแอบแฝงคุณจะสามารถหลีกเลี่ยงปัญหาทางใจ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้มากขึ้นชีวิตคุณจะง่ายขึ้นปลอดภัยขึ้น และมีความสุขมากขึ้น เนื้อหาต่อไปนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎีแต่เป็นหลักการที่พิสูจน์มาแล้วว่าใช้ได้จริงเป็นเสมือน แว่นตาขงจื้อ ที่จะช่วยให้คุณมองเห็นนิสัยของผู้คนได้ชัดเจนแม้เขาจะพยายามซ่อนมันแค่ไหนก็ตาม พร้อมหรือยังเรามาเริ่มต้นเรียนรู้ไปด้วยกัน ขงจื้อไม่ได้สอนให้เรามองคนแค่ภายนอกแต่ให้เรามองให้ลึกถึงแก่นแท้ของมนุษย์ ซึ่งท่านเน้น 5 ลักษณะสำคัญที่เราสามารถสังเกตได้จากพฤติกรรมและคำพูดของคนแต่ละคน หากคุณเข้าใจทั้ง 5 ลักษณะนี้คุณจะสามารถแยกแยะได้ว่าใครควรคบใครควรระวังและใครที่ควรหลีกเลี่ยงเพื่อปกป้องหัวใจตัวเอง 1. คำพูดตรงกับใจหรือไม่ ขงจื้อให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์ คนที่พูดอย่างหนึ่งแต่ทำอีกอย่างไม่น่าไว้วางใจยิ่งคนที่รับปากแล้ว ไม่ทำหรือโอ้อวดเกินจริงจะทำให้เราเสียความรู้สึกภายใต้จิตวิทยาเรียกว่า ความรู้สึกขัดแย้งภายใน คนที่ซื่อสัตย์จะพยายามให้คำพูดและการกระทำตรงกันส่วนคนที่ไม่ซื่อสัตย์มักจะอ้างเหตุผลมาอธิบายว่าทำไมถึงไม่ทำตามที่พูด 2. เห็นแก่ตัวหรือมีน้ำใจ ขงจื้อสอนให้เรารู้จักแบ่งปันคนที่คิดถึงแต่ตัวเองมักทำให้คนรอบข้างรู้สึกถูกเอาเปรียบคนเห็นแก่ตัวคือคนที่รับอย่างเดียวแต่ไม่เคยให้เลยยืมเงินแล้วลืมคืนขอก็ไม่ช่วยวิธีรับมือคือรักตัวเอง ให้เป็นอย่าปล่อยให้ใครเอาเปรียบเราและตั้งขอบเขตที่ชัดเจน 3. โอ้อวดหรือถ่อมตน ขงจื้อให้ความสำคัญกับความถ่อมตน คนที่พูดโอ้อวดบ่อยๆมักไม่น่าเชื่อถือ เพราะสิ่งที่พูดอาจไม่ใช่ความจริงคนเก่งจริงจะไม่ค่อยพูดแต่แสดงผ่านผลงานวิธีสังเกตคือให้ดูที่การกระทำไม่ใช่คำพูดรับมือ ด้วยการไม่เชื่อทุกอย่าง และอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับเขา 4. มองโลกแง่ดีหรือชอบโทษคนอื่น ขงจื้อสอนให้มองโลกในแง่บวกรับผิดชอบในสิ่งที่ทำคนที่เอาแต่โทษคนอื่น จะทำให้บรรยากาศรอบตัวเป็นลบวิธีรับมือคือรักษาระยะห่างและชวนคุยในเรื่องที่สร้างพลังบวกถ้าอยู่แล้วรู้สึกพลังหมดให้ถอยออกมา 5. โตพอหรือยังพึ่งคนอื่นตลอดเวลา ขงจื้อเน้นการพึ่งพาตัวเองคนที่ไม่กล้าตัดสินใจทำอะไรไม่ได้เลย ต้องให้คนอื่น ช่วยตลอด จะทำให้เราเหนื่อย และไม่สบายใจวิธีดูคือนอกจากให้กำลังใจเขาแล้ว อย่าช่วยเหลือทุกเรื่องแนะนำให้เขาพบผู้เชี่ยวชาญ เพื่อพัฒนาให้พึ่งตนเองได้ แล้วเราจะเอาแว่นตาขงจื้อทั้ง 5 นี้ไปใช้ในชีวิตจริงได้อย่างไร คำตอบคือการสังเกตต้องสังเกตให้ละเอียด ไม่ใช่เพียงแค่มองผิวเผินแต่ต้องใช้ใจรับรู้ สังเกตคำพูด เขาพูดอะไร พูดอย่างไร สิ่งที่เขาพูดตรงกับการกระทำหรือไม่ คำพูดของเขาให้ความรู้สึกเปิดใจหรือปิดบัง สังเกตการกระทำ เขาทำอย่างไร มีความสม่ำเสมอหรือเปล่า เขารับผิดชอบต่อสิ่งที่ทำไว้หรือแค่โยนความผิดให้คนอื่น สังเกตเพื่อนฝูง คนที่เขาคบเป็นคนแบบไหน เพื่อนเหล่านั้นมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของเขาอย่างไร คบแล้วดีขึ้นหรือลดลง สังเกตการตอบสนองเมื่อเจอปัญหา เมื่อเขาเผชิญอุปสรรคเขามีปฏิกิริยาอย่างไร ยอมแพ้หรือลุกขึ้นสู้ เขาเรียนรู้จากความผิดพลาดหรือวนซ้ำอยู่ที่เดิม สังเกตความปรารถนา เขาต้องการอะไรในชีวิต เขายึดติดกับสิ่งภายนอกเช่นวัตถุหรืออำนาจมากเกินไปไหม เขาพอใจกับสิ่งที่มีอยู่หรือไม่ การดูคนไม่ใช่เรื่องของการจับผิด แต่มันคือการเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์เพื่อที่เราจะสามารถอยู่ร่วมกับเขาได้อย่างเหมาะสม จำไว้ว่าทุกคนมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ 100% สิ่งสำคัญไม่ใช่การตัดสินว่าใครดีหรือเลว แต่คือการเลือกให้เหมาะกับตัวเอง ใครที่เราอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจเติบโตขึ้นนั่นแหละคือคนที่ควรรักษาไว้ รู้เขารู้เรารบ100 ครั้งชนะ100 ครั้ง ประโยคอมตะที่ใช้ได้กับทั้งสนามรบและสนามชีวิตของเราในทุกๆวัน เมื่อเรารู้จักตัวเองรู้จักคนรอบตัวเราจะสามารถวางแผนชีวิตได้ดีขึ้น มีความสัมพันธ์ที่กลมกลืน และหลีกเลี่ยงความผิดพลาดที่อาจทำให้เจ็บปวด อย่าด่วนตัดสินใครเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอก เพราะสิ่งเหล่านั้นหลอกตาเราได้คนหน้าตาดีอาจไม่มีน้ำใจคนแต่งตัวดีอาจไม่ได้มีฐานะจริงหรือคนพูดเพราะอาจไม่ใช่คนจริงใจ การดูคนเป็นทักษะไม่ใช่พรสวรรค์ เหมือนกับการฝึกภาษาหรือเล่นดนตรีมันต้องอาศัยการสังเกตฝึกฝนและเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง แล้วเราจะฝึกดูคนอย่างไรให้เก่งขึ้นเรื่อยๆ เริ่มจากการสังเกตคนใกล้ตัว ทุกวันลองสังเกตคำพูดพฤติกรรมเพื่อนฝูง และปฏิกิริยาต่างๆของคนรอบตัวแล้วจดไว้เป็นบันทึกสั้นๆเพื่อทบทวน อ่านหนังสือบทความเกี่ยวกับจิตวิทยา เปิดโลกใหม่ให้กับตัวเองด้วยหนังสือหรือคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเข้าใจคนยิ่งเรารู้มาก เราจะยิ่งมองคนได้ลึกขึ้น พูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมอง พูดกับคนหลากหลายวัยหลากหลายพื้นเพแล้ว คุณจะได้เห็นวิธีคิดวิธีรับมือกับคนของแต่ละคนและเรียนรู้จากมัน เปิดใจและไม่ยึดติดกับความเชื่อเดิมๆ บางครั้งคนที่เราคิดว่าไม่น่าคบอาจเป็นคนที่มีจิตใจงดงามที่สุด ถ้าเราเปิดใจให้มากขึ้น เราอาจได้เพื่อนแท้โดยไม่รู้ตัว จงใช้แว่นตาขงจื๊ออย่างมีสติและเมตตา สติจะทำให้เราเห็นสิ่งต่างๆ ตามความจริงไม่หลงไปกับอารมณ์ชั่ววูบ เมตตาจะช่วยให้เราเข้าใจและให้อภัยคนอื่นแม้เขาจะทำผิด หรือไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวัง สรุปอีกครั้งหัวใจของการดูคนแบบขงจื๊อ คือ ดูว่าเขาพูดตรงกับธรรมหรือไม่ ดูว่าเขาเห็นแก่ตัวหรือมีน้ำใจ ดูว่าเขาพูดโอ้อวดหรือถ่อมตน ดูว่าเขามองโลกในแง่ดีหรือชอบโทษคนอื่น ดูว่าเขาโตพอพึ่งตัวเองได้หรือยังต้องพึ่งคนอื่นตลอดเวลา สุดท้ายนี้ ขอให้คุณใช้แว่นตาทั้ง5นี้อย่างมีปัญญา เลือกคบคนให้เหมาะสมกับใจของคุณและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวัน หากเนื้อหานี้เป็นประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อให้เขาได้เรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกับคุณ คำถามชวนคิด คุณเคยเจอคนแบบไหนที่ทำให้คุณประทับใจหรือผิดหวังมากที่สุด ลองแบ่งปันเรื่องราวของคุณในคอมเมนต์หรือพูดคุยกับคนใกล้ตัวดูนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขในทุกๆวัน และใช้ชีวิตอย่างรู้เท่าทันคนครับ